มาดูกรณีของ TISCO กันก่อนนะครับ
ครับ
ก็ล่าสุดมีการเปิดเผยผลการดำเนินงานงวดไตรมาส 3 อันนี้ก็ถือว่าประเดิมเป็นเจ้าแรก
ใช่ครับ
สำหรับสถาบันการเงินนะครับที่รายงานผลประกอบการงวดไตรมาส 3 ออกมา ปรากฏว่ามีกำไรสุทธิอยู่ที่ 1,713 ล้านบาทนะครับก็ปรับตัวลดลงมา
ครับ
8.6% เมื่อเทียบกับช่วงไตรมาส 3 ของปี 66 ในขณะที่งบงวด 9 เดือนแรกนะครับมีกำไรสุทธิรวมกัน
ครับ
5,199 ล้านบาทก็ปรับตัวลดลงมา 5.8% สาเหตุหลักเป็นผลมาจากการตั้งสำรองผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ในช่วงไตรมาส 3 นะครับกว่า 358 ล้านบาท
ครับ
จากงวดไตรมาส 2 มีการตั้งสำรองอยู่ที่ 400 ล้านบาท ทางนี้ก็เพื่อเป็นการรองรับความเสี่ยงจากเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวช้าและหนี้ครัวเรือนที่ทรงตัวในระดับสูง โดย NPL นะฮะสำหรับงวดไตรมาส 3 ของ TISCO เนี่ยก็ทรงตัวอยู่ที่ระดับ 2.4%
นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันฮะส่วน ระดับค่าเผื่อสำรองผลขาดทุนด้านเครดิตต่อหนี้ที่สงสัยจะสูญนะครับหรือว่า NPL coverage ratio นะครับอยู่ที่ระดับ 159.1% อย่างไรก็ดีนะฮะทาง TISCO เองก็บอกว่าจะรักษาความสามารถในการสร้างอัตราผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้นเฉลี่ยหรือว่า ROE นะครับก็ในช่วง 9 เดือนแรกอยู่ที่ 16.5% ด้วยกันนะครับ
ขณะเดียวกันถ้าไปดูในแง่ของเงินกองทุนที่แข็งแกร่งนะฮะของทาง TISCO ก็ถือว่ายังสามารถรักษาระดับไว้ได้เป็นอย่างดี โดยมีประมาณการอัตราเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงหรือว่าตัว BIS ratio นะครับอยู่ที่ระดับ 20.9% ซึ่งก็สูงกว่าอัตราเงินกองทุนขั้นต่ำที่ 11% นะครับอันนี้กำหนดโดยทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติรวมถึงมีอัตราเงินกองทุนชั้นที่ 1 และชั้นที่ 2 ต่อสินทรัพย์เสี่ยงอยู่ที่ระดับ 18.9% และ 2% ตามลำดับ ด้านรายได้ค่าธรรมเนียมนะครับก็ถือว่าฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับจากธุรกิจตลาดทุน โดยธุรกิจหลักทรัพย์ก็มีการเติบโตได้อย่างมีนัยสำคัญจากความสามารถในการขยาย Market Share ของทางบริษัทหลักทรัพย์ TISCO รวมถึงการฟื้นตัวของธนาคารขออภัยนะฮะการฟื้นตัวของตลาดหุ้นไทย หลังจากมีการเปิดตัวกองทุนรวม วายุภักษ์หนึ่งและการให้การสนับสนุนการลงทุนระยะยาวผ่านกองทุน ESG ก็ส่งผลนะครับให้มีเงินทุนเนี่ยไหลกลับเข้าสู่ตลาดทุน ในช่วงสิ้นไตรมาสนะฮะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และก็สุดท้ายธุรกิจจัดการกองทุนนะฮะก็มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องจากการเป็นผู้นำตลาดในธุรกิจกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็ทำให้บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน TISCO จำกัดซึ่งเป็นบริษัทย่อยก็สามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงแม้ในช่วงที่ภาวะตลาดอาจจะไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นัก ก็ดูกำไรเนี่ยหดตัวจริง
ครับ
นะ แต่ในแง่ของการตั้งสำรอง
อ่าฮะ
นะฮะก็มีจำนวนที่ลดลงหากเทียบกับช่วงไตรมาส 2นะครับตรงนี้ก็สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจที่เริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวแต่อาจจะฟื้นช้าไปสักหน่อย
อ่าอ่าครับ
นะฮะ แต่แน่นอนฮะด้วย TISCO เองก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นผู้ประกอบการแบงก์ที่ทำสินเชื่อประเภท High Yield Loan
อ่าใช่ ครับ
High Yield Loan ก็จะเป็นพวกประเภทเช่าซื้อ
อ่าเช่าซื้อ
ซึ่งแน่นอนนะฮะอย่างที่เราทราบกันดี
ครับ
ว่าด้วยสถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมาเอง ตลาดเช่าซื้อเนี่ยอาจจะไม่สู้ดีนัก
อืม
คุณภาพหนี้มันไม่ค่อยดี
อ่าใช่
ความสามารถในการชำระคืนหนี้
ครับ
ของลูกหนี้ในระบบเนี่ยมันลดน้อยลงไป
อืม
ขณะเดียวกันมันมีอีกหลายปัจจัยที่เข้ามานะฮะมีผลกระทบอย่างเช่นกรณีรถ EV
อ่าใช่
สัญชาติจีน
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
มันก็ทำให้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นสำหรับ ผู้ปล่อยสินเชื่อ High Yield Loan
อ่าใช่
เนื่องจากหากโอเคปล่อยไปแล้วคุณภาพหนี้แย่
อือหือ
มีการยึดหลักประกันมาแต่ไอ้ครั้นจะขายหลักประกัน
อืม เออเออนั่นนะ
ออกไปเพื่อมาบริหารความเสี่ยง
ครับ อือหือ
ของตัวหนี้เนี่ยมันก็ทำได้ยากขึ้น
ครับ
กอบกับภาวะของตลาดรถมือสอง
อืม
ในประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เหนื่อย
อ่า
นะฮะราคารถมือสองหล่นวูบ
ใช่
แม้ว่าจะหล่นวูบแล้วนะแต่มันยังขายไม่ออกอีก
ครับ เออนั่นสิ
ใช่ไหมเพราะคนก็มองว่าเอ๊ะอย่างนี้ถ้าซื้อสันดาปมือสองราคาเท่านี้สู้ไปซื้อมือหนึ่ง
ครับ
EV ดีกว่า
อ่า
แล้วก็กำลังซื้อมันก็หดหายไปด้วยเช่นกัน
ครับ
นะฮะแต่ก็ถือว่าโดยรวมนะก็มีสัญญาณฟื้นตัวที่ดีขึ้นสำหรับ TISCO Financial Group ครับ
นะครับแล้วก็น่าติดตามที่คล้ายคลึงกันนะ KKP นะสำหรับเกียรตินาคินภัทรก็จะมีลักษณะขาหนึ่งที่คล้ายๆกับ TISCO ก็อาจจะต้องรอดูงบนะครับว่าจะออกมาในทิศทางเดียวกันหรือเปล่านะครับ